พา เอฟ ซี มากินยำอีกแล้วนะครับผม สวัสดีเจ๊ฝนด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้แอบแอบมาฝั่งนี้เอาหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ทักทายนะคะห่างหายกันไปนานเลย
ทักทายครับผม ห่างหายไปนานติด
พี่บ่าวของเรานะจ๊ะ
ติดทุเรียนครับ <laughs> ตามฤดูกาลครับ
รักตลอดคิดฮอดเสมอ
ครับผม
รักไม่รักไม่เยอะหรอกรักน้อยแต่รักมาก
ใช่ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับผม
ต่างคนต่างมีภารกิจเนาะหน้าที่เนาะ
อีกหนึ่งวันนะครับผม ที่แวะเวียนมา
ไม่ได้ห่างหายไปไหนจ้า
ใช่ครับไม่ห่างหายครับผม นี่ก็ดิ่งตรงมาจากกรุงเทพเลยพา เอฟ ซี มากินยำร้านยำที่กระแสกำลังมาแรงที่สุดนะผมณตอนนี้เลย
ยังราคาเดิมอยู่นะคะเอฟ
นะผม
ซี ยังสี่ร้อยบาทราคาเดิมอยู่
ยังราคาเดิมอยู่นะเจ๊ฝนบอกยกรถก็สี่ร้อยเหมือนเดิมนะ แต่พิเศษก็เพิ่มเฉพาะแซลมอนนะครับผม ที่เห็นในเมนูนะครับผม แซลมอนมันแพงจริงๆครับ ทุกร้าน
หาย
ใช่ครับ
บอกแล้วนะเจ๊ย้ำแล้วนะเมื่อคืนเนี่ยย้ำแล้วนะ
ยกรถนะครับเนี่ย
ไป
เน้นๆเลยครับแซลมอนแซลมอน
จัดการดิ จัดการให้หน่อยดิ เออเอาดิเอาเอาหนึ่งผู้แทนดิอ่ะอ่ะให้เดี๋ยวให้ปกครองลงเลย
กำลังยืนด่าอยู่อะ
ทำหน้าที่เสร็จแล้วเหรอ ไอ้หนึ่งกำลังบ่น
ผู้ช่วยเยอะมาก
สวยเยอะมากนี่ค่ะ
อ่า หนึ่งสองสามยั่วๆเลยนะครับโอ้โหเนี่ย
ได้
ไปเลย เอามายั่ว เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับผม
ช่วยเยอะค่ะ
ยกรถก็ราคาเดิมครับ สี่ร้อยบาทเหมือนเดิม
ปัจจุบันนี้ผู้ช่วยเบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งหมดประมาณสิบห้าคน
ให้เยอะๆ โอ้โห ผู้ช่วยเบื้องหลังและเบื้องหน้า สิบห้าคนนะครับผม
ใช่ค่ะ
คิวก็จะไปไวหน่อยนิดนึงนะครับเนาะผมมาตั้งแต่บ่ายสองนะครับผม เห็นเห็นวางขวดน้ำนึกว่าเขาวางไว้อะไรกัน
เอาลงให้หน่อยจ้าเฮียป๋าป๋าเอาลงให้หน่อยอ้าวพี่ป๊าพี่มาร์คมันไปไหนวะเออไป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 ทำหน้าที่เลยไป
ทำหน้าที่แล้ว
ครับ
ครับแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ
แซลมอนร้านเจ๊ก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าเลยนะครับผม กินง่ายๆคำใหญ่ๆ
กำลังจะเตรียมแจกใบเหลืองแล้วนะ
ก็จะมีเบียร์เหลืองเลย
เปลี่ยนเป็นเตะทิ้งได้เหรอวะ เปลี่ยนเป็นเตะปาก
เอ้ยหมูแหวนหัวเออ อะไรกินเยอะหน่อย พอพอกันนิดเดียวพอ บอกนิดเดียวพอ บอกว่านิดเดียวพอหนึ่ง
ไอหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวสั่นมีดเลย
ไม่ได้ทั้งเหงื่อเลยนะ
เนี่ยเหงื่อมึงหวานมั้ง
เออ เนี่ยจะมีรสชาติ
นี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับผม ที่ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ แวะมาเลยนะครับผมอยู่ที่ลานอเนกประสงค์ ตำบลบางทรายนะครับผม
ใช่แล้วค่ะเริ่มสตาร์ทสี่โมงนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะ
เวลาเดิมค่ะ ลูกค้าสามารถมารอก่อนได้นะคะ
นี่มารอ
ทำสัญลักษณ์จับจองพื้นที่
ใช่
ไว้ได้เลย
ลูกค้าก็จะว่าง
ร้านก็ยังหยุดทุกวันอังคารและวันพุธเช่นเคยค่ะหากมีวันหยุดอื่นๆเพิ่มเติมเราก็จะแจ้งให้ทราบทางหน้าเพจแซ่บซิ่งชลบุรีนะคะ
มาวัน แม่ เข้าไปกดติดตามได้นะครับผม
ยังไงฝากเข้าไป
ในเพจ
กดติดตามด้วยนะคะ
เพจแซ่บซิ่งชลบุรีนะ กับวันหยุดหรือว่าอัปเดตวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆนะผม
แซลมอนเหรอใช่ไหม โอเค แป๊บนึง ต้นมันจะร้องไห้อยู่แล้วรู้ป่ะ บ่นมันอยู่เนี่ย
ดู
เอาอะไรให้กันกิน
เจ๊ แล่แบบนี้เลยนะแซลมอน
มอมยาเปล่าโดนมอมเปล่า
นี่ว่าโดนซิลไปแล้ว
เออ พี่กำลังจะแจ้งลงเพจเลยนะ อ้าว เราตามหาเองไงเผื่อเจอแล้วจะได้ช่วยกันแจ้งเบาะแสไปอยู่ไหน
ตามไม่ยากหรอก
ทีหลังก็หายหนึ่งอ่ะ โทรหายหนึ่งไงป้าอยู่ไหน ป้าไอ้หนึ่งมันรู้ โอ้ยกุ้งเต็มเลย
เจ๊วันนี้มีฝรั่งมากินด้วยนะ
อะไรนะคะ
มีฝรั่งมากินด้วยนะ <laughs> อ๋อ
เออเขามาถ่ายรูปเซลฟี่กันไปเรียบร้อยแล้ว มีหมดอ่ะจีนเจิญมีหมดอ่ะเดี๋ยวนี้เออ
ครับ ดังข้ามประเทศแล้วครับ บอกเลย เอ้ย ถ่ายรูปได้นะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ลูกค้าหาที่หลบแดดหน่อยเร็ว อย่าให้โหดอย่าให้หนูเป็นห่วงเลย หนูจะรีบหนูตั้งไหนจะหันหน้ามองลูกค้า อ้าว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 หายกันหมดเลยเฮียไปไหนเนี่ย
นี้ก็จะเป็นอ่า
มาของร่มร่มสด
แซลมอนแล้วก็
พี่ยมใช่แล้วไปทางไหนเหรอ
กุ้งดองน้ำปลานะครับผม กุ้งสดดองน้ำปลา
เออ ยังไงอ่ะ
ผู้ช่วยเยอะมาก
ได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมเอากลวยวางไว้ อ๋อไอ้ท่อเนี่ยเหรอ แต่ลงไปหลายลายแล้ว
ยายดำหล่นปากไปเลยอ่ะ
ไอหนึ่งดูแลไม่ดีอ่ะ
ไม่ใช่คนใช้ซะด้วยนะหล่นเนี่ย
เอ้า เขาขี่เว้ย ไม่ได้เดิน มันมืดด้วย
สองคืนเหรอ
วันวันวันไหนฝนตกมืดๆอ่ะลงกันประจำอ่ะ ใช่ไหมนะ
อะไรกูรู้แล้ว
ทำไมวันนี้นึกอยากกินน้ำมะนาวจังเลย ไข่แดงให้หน่อยค่ะหลังบ้านฮัลโหลมีใครอยู่ใกล้ไข่แดงไหม
อันนี้ตัดมาจากบ้านแล้วใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห
ต้องตัดมาเลยค่ะพี่เพราะไม่ทันจริงๆเดี๋ยวนี้
ไม่ทันนะครับ
ต้องตัดเลยไม่งั้นตัดมือตัวเองแน่ โทษนะคะ
<laughs> นี่เมนูไข่
ใช่ต้องตัดมาเลย
ไข่จะเหลือแค่สี่ไข่นะ
อันนี้ใส่ไว้ไม่นานเดี๋ยวก็โดนดึงไปเนี่ยเขาดึงไปตัดละ
อ๋อ ครับผม ทำไม่ทันลูกค้าเยอะก็ต้องตัดมาจากบ้านเลยนะ
เพื่อความเร็วค่ะเดี๋ยวนี้ สปีดนิดนึงเพราะบินเยอะ
ใช่ คิวเยอะ
ไม่อยากให้ลูกค้ารอนะ
หมดสดใหม่ทุกวันเลยนะครับ ที่ห่างหายไปก็คือไข่แมงดานะครับผม
ค่ะไข่แมงดาช่วงนี้มัน นี่ทั้งลังเลยอีกลังหนึ่งมันแยกกันอยู่มันอยู่ทั่วเลยนะตอนนี้จ้ะ
นี่จัดไปเป็นลูกเลยไม่ต้องตัด
ใช่ค่ะลูกค้าอันนี้ลูกค้าขอมาบอก
ชอบไหมบอกว่าไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัดค่ะ ไม่ต้องตัดพี่ฝนจะได้ไวและอีกอย่างเวลาตักมันจะได้เต็มคำแล้วก็ตามใจคุณลูกค้าค่ะติชมแนะนำกันได้ค่ะ
อ๋ออ๋อ ใช่ใช่ครับ อืม ส่วนน้ำยำก็จะแยกให้นะครับจะเป็นปลาร้าแบบไม่ปลาร้าก็มีนะ เอฟ ซี
มะนาวอย่างเงี้ยมะนาวหนูเนี่ยมันผสมน้ำหวานไปได้ปะ
น่ากินไหม ใส่กล่องแพ็กเกจจิ้งอย่างดีเลยนะครับ
ปูปลา
นี่เป็นเมนูไข่นะ
เอามะพร้าวเอามะพร้าว ปูปลาแดงเค็มสองร้อยลูกค้า request มา
อ๋อเดี๋ยวจุกๆไปเลย
ปิดฝาแล้วไว้
อันนี้
ไข่ปูไข่หมึกบวกหอยบวกกุ้ง
หอยกุ้งปูหมึก ข้าวโพดเหรอนี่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  แป๊บนึงนะเติมก่อน นี่แหละ หอยกุ้งปูหมึก หอยกุ้งปูหมึกไม่รู้ เบอร์อะไร ไม่รู้
เออยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
เบอร์กามอส
อันนี้ไม่ม่วง
ปกติ ด้านข้างจ้า ตรงนู้นนะคะตรงนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้เป็นลายผลิตอย่างเดียว
ตรงนี้เป็นลายผลิตนะคะ
<laughs> ตรงนี้ลายผลิต ลายรับออเดอร์อยู่ฝั่งนู้นนะครับกับลายจ่าย
ปกติไม่มะม่วงนะนะตุ๊กเบอร์อะไรไม่รู้
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อันนี้พิเศษต้องเขียนไว้ก่อนครับ ไม่ม่วง
อ่ะใส่ให้ นั่นแหละ เยี่ยมมาก เราพร้อมมาก จ้าเราพร้อมมากค่ะไม่ต้องห่วงค่ะตายตรงนี้เลย
ตายตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ สิงอยู่นี่แหละ
หัวที่มือปูปลาอย่างละหนึ่ง
ฮะ สรุป หนูหนูบินสรุปตรงนั้นกี่ปึก ถือมาดูก่อน ถือมาดูก่อนถือมาดูถือมาดูหัวบินแต่ละรอบก่อนมันแรงหรือเปล่าถ้ามันแรงก็น่าจะได้ แป๊บนึง เอามาให้เจ๊พิจารณาก่อน
ตัวนี้ต้องเช็คคิวก่อนนะครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองสิบสาม อันนี้สามสิบสาม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้สิบสามยกรถสิบสาม
สิบสาม
อันนี้เป็นบล็อก
แปดสิบเอ็ดถึง ร้อย ยี่สิบสองอันนี้เท่าไหร่ยี่สิบสองใช่ไหมคร่าวๆ
อันนี้หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ
ยี่สิบสอง ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ร้อยยี่สิบเต็มแล้ว จะร้อยสามหรือว่าพอก่อน
เปิดเปิดอีกจากห้าบินพอแค่นั้นก่อนคุยกับลูกค้าเดี๋ยวคุยกับลูกค้าไว้นะอธิบายลูกค้าไว้คร่าวๆนะ ถ้าสั่งยกรถถ้าของมีครบเบี้ยใส่ให้หมดนะ
ในคิวนี้จะไม่มีเลยนะคะแล้วจะในรอบนี้ไม่มีเราไม่มีอะไรให้เลยนะคะแล้วก็
คือ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
อ่ารอบนี้สิบสามสามสิบห้าครับ อ่ารอบนี้สิบสามสามสิบห้ารอบหน้าสามสิบหกถึงหกสิบรอบต่อไปหกสิบเอ็ดถึงแปดสิบแล้วก็รอบต่อไปแปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแต่ถ้าใครไม่มี
รอบนี้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะที่จ่ายของเนี่ย อันเนี้ยรอบเนี้ย
สิบห้า
จ่ายเนี่ย
ถึงสามห้า
ที่ที่วัดจะจ่าย
ถึง
สิบสามถึงสามสิบหกวัดเขียนไว้แล้ว
ตอนนี้เราจะเรียกนะคะ ลูกค้าพร้อมที่จะรับของหน้าร้านนะคะ สิบสาม ถึง
สามสิบหก
ถึง สามสิบหก นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ขาดเบอร์ไปแล้วเราจะเอาไป
สามสิบห้าสามสิบห้า
move ไว้ด้านข้าง แล้วก็เพื่อรอโทรเรียกนะคะ ถ้าจังหวะที่ลูกค้ารอโทรเรียกแล้วเดินมาเจอพอดีหลังจากขานบิลไปแล้ว คือเราไม่ได้ข้ามคิวนะคะ เราแค่อยู่ในขั้นตอนที่จะจ่ายในรอบนี้นะคะ งดดราม่านะคะ อธิบายกันให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยรอบที่อยู่ในรอบนั้น แต่เราขานไปแล้วน้องรอกำลังจะโทร แต่บังเอิญจังหวะลูกค้าเดินมาเห็นของพอดีในรอบนั้นนะคะห้าอ่าห้าสิบห้าถึงแปดสิบมันควบไปเยอะอยู่นะคะ แล้วลูกค้าก็เลยบอกว่าทำไมไม่โทรตามหนูเลยขอชี้แจงประมาณนี้ค่ะ
อืม
ใครพร้อมรับตรงนี้รับได้เลยนะคะ แล้วอีกสักครู่ถ้าลูกค้าในรอบนี้ไม่อยู่ น้องก็จะโทรนะคะ ขอบคุณค่ะ
รายละเอียดตามนี้นะครับ
จังหวะเขาเดินมาเจอพอดีไง
ไม่ดราม่า
ใช่
อ๋อ
คือมันจะจ่ายจาก ห้าสิบถึงแปดสิบ แล้วลูกค้าท่านนั้นอยู่คิวที่ หกสิบ เมื่อวานค่ะแต่เราขานไปแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่โทร
ครับ
แต่ลูกค้าพร้อมที่จะรับเลยเขาก็รันเลยค่ะ จาก ห้าสิบห้าถึงหกไปถึง แปดสิบ ค่ะ
ตามนี้นะจ๊ะ
ไม่มีข้ามหรอกค่ะใช่ไม่มีข้ามหรอก
ใจเย็นๆใช่ใจเย็นๆ ได้กินกันทุกคนครับ
บางบางท่านก็บอกว่า อ้าว ก็ ก็นี่ไง ถ้าถึงคิวพี่แล้วพี่พร้อมรับตรงเนี้ย จะไม่รอให้คนที่เขาไม่มามาก่อนแล้วพี่ค่อยหิ้วไปเหรอ อ่ะไหนเห็นไหมหนูก็ต้องทำแบบเมื่อวาน กว่าหกสิบจะเดินทางมาอย่างเงี้ย หกสิบเอ็ดรออยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
อืม
ก็ต้องให้คนที่เขาพร้อมที่จะรับเลย ค่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ แล้วกลับมาพบกันในช่วงต่อไปค่ะ ฟังเพลงนะคะ
<laughs> จัดไปเบาๆครับ แล้วเราเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ